เด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับลุงเพชร คุณ FC นึ่งปลามื้อนี้ นึ่งปลาดุก นึ่งผักกาดเนาะ นี่ก็แจ่วกับแจ่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มา มา มากินข้าวกับลุงเพชร ใผยังบ่ได้กินน่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน แซ่บๆ แซ่บๆ มาครับ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ โอ้ ฮ้อน แซ่บๆ แซ่บๆ นึ่งปลาดุกพี่น้องเอ้ย มาครับ มาครับ แซ่บๆ กินข้าวเช้านำกันเด้อคุณ FC กินข้าวกันหรือยังเนาะคุณ FC ถ้ายังบ่ได้กินก็มากินกับลุงเพชรเด้อ นึ่งปลามื้อนี้ แล้วกินหยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ คุณ FC มีแต่อาหารเดิมๆ นึ่งปลา แล้วก็ปิ้ง หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะ กินปลาก็ดีอย่างหนึ่ง ย่อยง่ายพี่น้อง คุณ FC ย่อยง่ายกินปลา ราคาก็บ่แพงปลา ถ้าเป็นเนื้อเป็นไก่แพง โลนึงหลายตังค์ ถ้าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อหมูอย่างเงี้ย ปลาถูกแล้ว ปลาเนี่ย โลนึงบ่ฮอด 100 เนาะ มาครับ มากินข้าวนำกัน ลุงเพชรก็บ่ได้กินให้เบิ่งนะพี่น้อง ขากล้องบ่ดี ขากล้องมันสั้น มันต่ำ ต้องขออภัยด้วยเด้อ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันไลฟ์หน้านะครับ คลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ